จากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่ไลต้าบุกมายังโลกของ Alive อัลฟี่เขานั้นได้ทำการใช้พลังควบคุมร่างของ MV เมตาทอนจนทำให้พวกของอินแซนและอะไรอัลฟี่ต้องร่วมมือกันปกป้องเมตาทอนเอาไว้ให้จนได้ แต่ทว่าสุดท้ายแล้วด้วยความเจิดจรัสของเมตาทอนเธอนั้นก็ทำการแปลงร่างกลายเป็นมัลติเวิร์สนีโอหรือก็คือนีโอเมตาทอนนั่นเองเอาล่ะขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Alive AU part ที่ 3 เรื่องราวของเราผู้ใช้ชีวิตอยู่นอก AU หลังจากเมตาทอนแปลงร่างกลายเป็นมัลติเวิร์สนีโอพวกของอะไรอัลฟี่ก็ได้ทำการเชียร์ยุ่งห่างๆ พร้อมกับเปิดทางให้มัลติเวิร์สนีโอเข้าเผชิญหน้ากับไลต้า โดยในการโจมตีครั้งแรกนีโอเมตาทอนก็ทำการเป่าร่างของไลต้าในทันที แต่ทว่าร่างของไลต้าก็สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้ตลอด พร้อมกับได้พูดออกมาว่าแกน่ะไม่สามารถฆ่าฉันได้ หรือแม้แต่ทำให้ฉันเจ็บด้วยเช่นกัน เพราะฉันคือความจริงยังไงล่ะบ่นอะไรอยู่ได้เป่าแม่งเลยนีโอเมตาทอนนั้นไม่สนใจ พร้อมกับทำการเข้าโจมตีใส่ไลต้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ได้เปิดโอกาสให้ไลต้าได้พูดอะไรเลยแม้แต่นิด ถึงแม้ว่าเจ้าเด็กเวรนี่จะพยายามพูดอยู่เรื่อยๆก็เถอะนีโอเมตาทอนนั้นได้เข้าโจมตีใส่ไลต้าอย่างต่อเนื่องด้วยทุกกระบวนท่าที่มี ไม่ว่าจะเป็นการยืดชิ้นส่วนร่างกาย ยิง blaster และใช้ลำแสงดิสโก้เข้าโจมตี ถึงแม้ทุกกระบวนท่าจะเป็นการโจมตีเต็มพิกัด มันนั้นก็ไม่สามารถหยุดไลต้าได้ 100%อยู่ดี ไลต้านั้นได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับตัวของเมตาทอนที่พลังงานเริ่มหมดลงเรื่อยๆ ณ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 5 นาที ร่างของนีโอเมตาทอนก็ได้กลับสู่ร่างเดิม เมตาทอนได้ทำการขอบคุณอัลฟี่พร้อมกับได้ปฏิเสธที่จะขอยืมพลังงาน และหลังจากที่ตัวของเมตาทอนกลับคืนสู่ร่างเดิม คราวนี้ก็เป็นตาของอินแซนที่จะเข้าเผชิญหน้ากับไลต้า ณ ตอนนี้ไลต้าพร้อมแล้วที่จะทำให้เกมนี้จบลง ส่วนทางด้านของอินแซนเจ้าตัวก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไลต้าถึงเกลียดเขานักหนา คงเพราะนายมีปัญหากับการที่จะเอาชนะฉันใช่ไหมล่ะ ฉันจำได้ว่านายเอาชนะอันได้ด้วยกลอุบายต่างๆ รวมถึงฟุกด้วยเช่นกัน และก็ดูเหมือนว่านายจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการต่อสู้กับมาเฟตด้วยสินะ เรียกได้ว่าเจ้าผู้เล่นคนนี้แม่งมีปัญหากับการต่อสู้จริงๆนี่สิ ทางด้านของไลต้าก็ได้ตอบกลับมาว่า นี่ไม่ใช่การทดสอบแก แกน่ะไม่มีทางเข้าใจฉันด้วยซ้ำดูเจ้าเขาน่ารังเกียจนั่นซะสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขานี่แม่งโคตรเจ๋งเลยนะเฟ้ย ต่อจากนั้นบทสนทนาก็เริ่มจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม ไลต้าได้บอกกับอินแซนไปว่านายนั้นไม่คู่ควรที่จะมีน้องชายสุดเท่อย่างพาไพลัส ทางด้านของอินแซนนั้นก็เห็นด้วย จนเมื่อไลต้าได้พูดต่อ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าแกน่ะเป็นพี่ชายที่เห็นแก่ตัว ไม่ได้สนใจในตัวของน้องชายของเขาเลยแม้แต่นิด โดยสำหรับคำพูดนี้ จริง ๆ แล้วไลต้าก็สื่อถึงพี่ชายแท้ๆของตัวเองด้วยเช่นกัน ซึ่งตัวของอินแซนเขานั้นก็รับรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี ก็เลยมีการแซะไลต้าไปว่าตัวของนายเองก็เป็นน้องชายที่มีปัญหาเช่นกัน ก็เลยเอามันมาลงกับคนอื่นด้วยอย่างนั้นสินะ ดูจากสภาพแล้วเรียกได้ว่าไลต้านั้นเป็นเด็กมีปัญหาแบบสุดๆ ไลต้าได้สั่งให้แซนนั้นหุบปาก แต่ทางด้านของอินแซนเขานั้นก็ไม่ได้สนใจ นี่แกเป็นคนชอบบอกให้คนอื่นหุบปากอย่างนั้นเหรอเนี่ย เอาล่ะดูเหมือนว่านายคงจะไม่มีเรื่องที่จะพูดแล้วสินะ แกอยากจะมีช่วงเวลา ฉันจะไปฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละไอเด็กเปรตเฮ้ยเดี๋ยวก่อนลูกพี่ทำไมเปลี่ยนอารมณ์แบบนั้นล่ะต่อจากนั้นไลต้าก็เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้โดยได้มีการบอกว่าณตอนนี้อินแซนไม่สามารถสังหารไลต้าได้นั่นก็เพราะว่าณตอนนี้พวกเขานั้นอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีโค้ดอยู่ภายในเรียกได้ว่าพื้นที่ของอะไรอัลฟี่มันก็คือ White Void นั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนถ้าหากเป็น White Void ที่นี่แม่งเป็นบ้านเกิดของเออร์เลอร์แซนไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนถ้าหากพวกเขานั้นติดอยู่ภายใน White Void เพียงลำพังก็จะถูกความว่างเปล่าสีขาวทำการกลืนกินพร้อมกับได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็น monster ประเภท Error ยกตัวอย่างก็เออร์เลอร์แซนนั่นแหละตัดไปทางด้านของไลต้านะตอนนี้ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่สามารถแฮกอินแซนได้ด้วยเช่นกันแต่ทว่าเขานั้นสามารถพาเหล่า monster ที่ถูกแฮกมาร่วมสู้ในพื้นที่ที่ไลต้าอยู่ได้ด้วยไลต้านั้นได้พาพาเบลัสจากสามจักรวาลเข้ามาต่อสู้กับพวกของอินแซนและแน่นอนว่ามันทำให้ตัวของอินแซนไม่สามารถต่อสู้ได้ด้วยสาเหตุที่ว่าเขานั้นไม่สามารถมองหน้าพาเบลัสจากความรู้สึกผิดในอดีตในจังหวะที่อินแซนกำลังหวาดกลัวพาเบลัสอยู่นั่นเองไลต้าก็ได้ทำการสั่งให้พวกพาเบลัสเข้าโจมตีใส่อินแซนแต่ก็ได้พวกของอะไรอัลฟี่ช่วยเข้ามาป้องกันการโจมตีเอาไว้เสียก่อนพร้อมกับได้ทำการเปิดทางให้ตัวของอินแซนเข้าไปหยุดยั้งไลต้าตรงนี้พวกของอะไรอัลฟี่จะเป็นคนป้องกันเอาไว้เองส่วนนายก็ไปฆ่าเจ้าเด็กมนุษย์นั่นให้ได้ก็แล้วกันอินแซนเขานั้นพยายามเข้าไปเผชิญหน้ากับไลต้าแต่ทางด้านของไลต้าเองก็ได้สั่งให้พาเวลัสจักรวาลหลักเข้าไปหยุดอินแซนเอาไว้พร้อมกับสั่งให้พาเวลัสทำการสังหารเขาซะแต่ในจังหวะนั้นเองก็ได้ตัวของเมตาทอนเข้ามาป้องกันเอาไว้เสียก่อนเปิดโอกาสให้อินแซนใช้พลังเวทมนต์ควบคุมวิญญาณไลต้าพร้อมกับทำการฟาดเจ้าเด็กเวรนั่นใส่กำแพงต่อจากนั้นทางด้านของอะไรอัลฟี่ณตอนนี้เจ้าตัวเลือกใช้งานมินิเมตาทอนจนหมดแล้วและดูเหมือนว่าจะไม่สามารถรับมือกับพาเบลัสสองคนได้พร้อมๆกันจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้อะไรอัลฟี่ตัดสินใจที่จะทดสอบพลังของเดอะคอที่ซ่อนอยู่ภายในตัวซึ่งก็ไม่สนใจว่าพวกของพาเบลัสจะตายหรือไม่อะไรอัลฟี่ได้ทำการปลดปล่อยพลังใส่ร่างของพวกพาเบลัสแต่ผลก็ออกมาว่าพาเบลัสทั้งสองคนนั้นไม่ตายเพราะความสามารถของไลต้าที่ทำการแฮกร่างของพวกเขาเอาไว้ณตอนนี้อะไรอัลฟี่ไม่สามารถขยับตัวได้หลังจากที่ปลดปล่อยพลังออกมาเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้สวาพาเบลัสที่ถูกควบคุมร่างก็ได้สั่งใช้งานแกสเตอร์บัสเตอร์ให้มันนั้นยิงใส่ร่างของอะไรอัลฟี่จากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอะไรอัลฟี่ได้ทำการนึกย้อนกลับไปว่าเขานั้นจะไม่ยอมตายอย่างแน่นอนทั้งหมดนี้ก็เพื่ออันไดและสิ่งที่เธอนั้นทำนั่นก็คือขอความช่วยเหลือนั่นเองอะไรอัลฟี่ได้ตะโกนขอให้ใครสักคนเข้ามาช่วยเธอด้วยและดูเหมือนว่าจะมีคนตอบรับเสียงนั้นการโจมตีของสวะพาเบลัสถูกหยุดเอาไว้ด้วยหอกสีม่วงรวมถึงตัวของพาเบลัสทั้งหมดก็ถูกหอกสีม่วงทำการหยุดยั้งการโจมตีเอาไว้ด้วยเช่นกันเอาละถึงเวลาไคลแม็กซ์แล้วสินะนางเอกปรากฏกายอันไดจากต่างมิติได้เข้ามาช่วยพวกของอะไรอัลฟี่เอาไว้พร้อมกับทำให้ตัวของอะไรอัลฟี่รู้สึกใจเต้นไปตามๆกันต่อจากนั้นอันไดก็ทำการปลดพันธนาการของพวกพาเบลัสทำให้ทั้ง3พาเบลัสกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งโดยทางด้านของพาเบลัสยูทีเขานั้นก็จำตัวของอินแซนได้และทำการขอโทษอินแซนก่อนที่เจ้าตัวจะถูกส่งกลับยังโลกเดิมพร้อมกับพาเบลัสอีก2คนที่กล่าวคำอาฆาตใส่ตัวของไลต้าเพิ่มเติมตัวของอินแซนเข้าไปเนื่องจากสวะพาเบลัสก็ไม่ค่อยชอบอินแซนด้วยเช่นกันหลังจากที่พาเบลัสทั้งหมดถูกส่งกลับยังโลกเดิมทางด้านของไลต้าก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากว่าอันไดนั้นเป็นใคร ซึ่งทางด้านของอันไดก็ได้นำตัวว่าณตอนนี้ฉันไม่ใช่อันไดอีกต่อไป ชื่อของฉันก็คือโซนั่นเอง และณตอนนี้ฉันจะทำการเตะก้นความชั่วร้ายทั้งหมด ซึ่งก่อนที่จะเริ่มต้นการต่อสู้ดวงวิญญาณของฟิกซ์ก็เข้ามาพูดคุยกับอันไดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเธอนั้นไม่อยากให้อันไดฆ่าคนสักเท่าไหร่ โดยทางด้านของอันไดก็ตอบกับวิญญาณฟิกไปว่า ฉันจะฆ่าต่อเมื่อถ้ามันจำเป็นล่ะนะสำหรับตัวของโซ เธอนั้นก็คืออันไดที่รวมร่างกับดวงวิญญาณ7ดวงคล้ายคลึงกับตัวของเซราฟิมแซนที่สามารถสนทนากับวิญญาณภายในตัวได้นั่นเอง และคาดการณ์ว่าน่าจะมีความสามารถในการแฮกโค้ดด้วยเช่นกัน หลังจากที่โซนั้นพูดจบ เธอนั้นก็หันไปบอกกับอินแซนว่า และคนต่อไปที่ฉันจะฆ่านั่นก็คือแกนั่นแหละอินแซน เจ้าเขาเชี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไม comic เรื่องนี้แม่งใส่เต็มกันจังวะเอาเป็นว่าหยุดพูดกันเสียทีโซอันไดได้พุ่งเข้าโจมตีใส่ไลต้าด้วยพลังของหอกแห่งความยุติธรรม ผลจากการโจมตีของอันไดมันนั้นเรียกได้ว่าทำให้กำแพงของอัลฟี่นั้นแตกเป็นเสี่ยงๆซึ่งทางด้านของไลต้าก็ใช้ความสามารถในการแฮกแต่ทว่าด้วยพลังของเหล่าดวงวิญญาณ มันนั้นทำให้ไลต้าไม่สามารถใช้ความสามารถแฮกได้ พร้อมกับอันไดที่เริ่มต้นเปิดฉากการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่โซกำลังต่อสู้อยู่นั่นเอง ทางด้านของ MV เมตาทอนก็ได้ถามอะไรอัลฟี่ไปว่า แขนของคุณณตอนนี้กำลังเจ็บอยู่อย่างนั้นเหรอ ทางด้านของอาไลอัลฟี่ก็ทำการอธิบายให้ฟังเล็กน้อย หลังจากที่เจ้าตัวทำการปลดปล่อยพลังงานที่แขน ณตอนนี้มันทำให้รู้สึกเจ็บรวมถึงรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ณตอนนี้เธอนั้นเป็นปกติดีตัดไปทางด้านของโซอันไดที่ณตอนนี้ได้ใช้หอกเข้าโจมตีใส่ไลต้าอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ไลต้ากำลังได้ใจจากสาเหตุที่เธอนั้นเป็นอมตะ เจ้าตัวนั้นก็ไม่รู้เลยว่า ภายในโลกแห่งความจริง คอมพิวเตอร์ของผู้เล่นมันนั้นกำลัง overheat อยู่นั่นเอง และมันก็ทำให้ไลต้านั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ พร้อมกับถูกโซอันไดตอกหน้าไปว่า เป็นอมตะอย่างนั้นเลยถ้างั้นพวกเราก็สามารถต่อสู้กันได้ตราบชั่วนิรันดร์พร้อมกับคำพูดเสริมของอินแซนที่ได้บอกกับไลต้าไปว่านายน่ะไม่สามารถเอาชนะความมุ่งมั่นของเธอคนนั้นได้หรอกนะ มันนั้นก็ไม่ค่อยน่าเชื่อสักเท่าไหร่ แต่ฉันก็เคยเห็นมาแล้วล่ะนะ เอาล่ะหนีไปซะเถอะ หรือไม่ก็สู้กับการต่อสู้ที่ไม่รู้จบแบบนี้ไปตลอดกาล หลังจากจบคำพูดของอินแซน โซอันไดก็ทำการซัดหอกขนาดใหญ่ใส่ตัวของไลต้า โดยที่มีอินแซนทำการล็อกวิญญาณเอาไว้ พูดกันตามตรงว่าขำกับฉากนี้ชิบหาย ทางด้านของไลต้าที่ไม่สามารถขยับตัวได้ ทั้งเพราะคอมพิวเตอร์และตัวของอินแซน สุดท้ายแล้วสิ่งที่ไลต้าทำได้ มีเพียงแค่ยืนรับชะตากรรมที่โหดร้าย พร้อมกับ flashback ความทรงจำในอดีตที่มันนั้นบ่งบอกได้ว่าไลต้านั้นเคยเป็นมนุษย์ในโลกแห่งความเป็นจริงมาก่อน เป็นเด็กน้อยผู้เดียวดายภายในครอบครัวที่พี่ชายของเขานั้นไม่สนใจเขาเลยแม้แต่นิด และในวันหนึ่ง วันที่ไลต้านั้นโรคหัวใจกำเริบ เขานั้นพยายามขอร้องให้พี่ชายเขาช่วย แต่ทว่าสุดท้ายแล้ว พี่ชายของเขานั้นก็ไม่สนใจเขาเลยแม้แต่นิด และมันก็คือสาเหตุที่ทำให้ไลต้ากลายเป็นเด็กที่มีความเกลียดชังในตัวของผู้คน เรียกได้ว่าไม่ต่างกับคาร่าบางจักรวาลแหละนะ หลังจากที่ไลต้าโดนการโจมตีของโซอันไดมันก็ทำให้ร่างของเขานั้นสูญสลายไปได้ทันที พร้อมกับคอมพิวเตอร์ที่ระเบิดไปด้วยเช่นกัน สุดท้ายแล้ว จากที่ได้ไปรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมมาสำหรับอดีตของไลต้าภายในโลกแห่งความเป็นจริง แท้ที่จริงแล้วเธอนั้นมีชื่อว่าอีเลีย เป็นโปรแกรมเมอร์ที่มีความรู้เรื่องโค้ดเป็นอย่างดี รวมทั้งเจ้าตัวเองก็ไม่ได้รู้เลยว่า เกมที่เธอเล่นอยู่นั้น จริง ๆ แล้วมันเป็นการเชื่อมต่อกับ Anti-Void ของ Multiverse Undertale นั่นเอง ให้ความรู้สึกไปต่างโลกยังไงชอบกล และอีกเรื่องหนึ่งสำหรับตัวของไลต้า เธอคนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นร่างอวตารของอีเลียภายในโลกแห่งเกม ซึ่งเรื่องราวในอนาคตทั้งสองคนนี้จะได้มีดวงวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน หมายความว่าในขณะที่ไลต้ากำลังดำเนินเรื่องราวอยู่นั่นเอง ตัวของอีเลียที่อยู่ภายในโลกแห่งความเป็นจริง เธอนั้นก็จะรับรู้ความคิดของไลต้าไปด้วย คล้ายคลึงกับว่าผู้เล่นสามารถเข้าใจความคิดของฟิกได้นั่นแหละ เพียงแต่ว่าทั้งสองคนนี้สามารถเชื่อมต่อกันข้ามโลกได้นั่นเอง เอาล่ะ ตัดไปทางด้านของเนื้อเรื่องเล็กน้อย หลังจากที่โซอันไดสามารถโค่นไลต้าได้สำเร็จ ทางด้านของอินแซนเขานั้นก็ครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจริง ๆ แล้วไลต้าเกลียดฉันอย่างนั้นเลย หรือมันเป็นเพราะว่าความรู้สึกอิจฉาที่เขาคนนั้นไม่มีพี่ชายคอยห่วงใยนะเรียกได้ว่าหลังจากที่อินแซนทำการสัมผัสดวงวิญญาณของไลต้าความรู้สึกของเด็กมีปัญหาคนนั้น ก็ได้หลุดลอดเข้ามาภายในความคิดของอินแซนซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวนั้นจะจบเช่นไรสำหรับ part นี้ก็ขอจบลงด้วยฉากแสดงความรักระหว่างอันไดกับอัลฟี่ก็แล้วกันเอาล่ะขอขอบคุณที่รับฟังจนจบณตอนนี้มีความคิดที่ว่าก่อนที่จะเล่าเนื้อเรื่องยาวที่มีตัวละครเสริมมากมาย ควรไปทำประวัติแยกของตัวละครตัวนั้นเสียก่อน เพราะในระหว่างกำลังเล่าเรื่องราวของ Alive AU ก็เพิ่งมาสังเกตได้ว่าจริง ๆ แล้วไลต้าในโลกแห่งความเป็นจริง เธอนั้นยังไม่ตาย บวกกับข้อมูลภายในเนื้อเรื่อง มันนั้นไม่ได้มีการเฉลยเนื้อหาบางอย่างเอาไว้ ก็เลยต้องมีการเข้าไปส่องใน AU Wiki กันสักหน่อยเรียกได้ว่าเกือบเล่าอดีตไลต้าผิดแล้วนี่สิ เอาเป็นว่าขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ GGWP Good Game Will Play.